<coughs> ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มีผม XS0 นะครับผมแล้วก็วันนี้เราเกม Roblox ใน map Stand Upright วันนี้ผมก็จะมารีวิว Silver Chariot Requiem Daemon นะครับผมนะ ก็ถ้าเป็นระดับนี้นะก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับ วิธีการได้นะครับ เดี๋ยวไปที่กระดานแป๊บหนึ่งนะครับ
กำลังดึงหัวจ่ายออกมาจากรถไปเก็บ
ก็สุ่มให้ได้ Silver Chariot ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ Silver Chariot 7%นะ แล้วก็หา Requiem Arrow นะครับ <coughs> ก็ Requiem Arrow
ตำรวจกำลังติดตามคนขับกระบะดำเนินคดีเพราะว่าก็เห็นทะเบียนค่อนข้างชัดเหมือนกัน
เดี๋ยวผม ต้องเลเวล 120 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะซื้อ Requiem Arrow ได้นะครับผมนะ ก็ให้เราเดินมาตรง Ghost Stand หรือที่เก็บ Stand นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ นะครับ
ผู้ชายเกิดอะไรนะคะผู้ชายสาม
ตรงนี้นะครับก็มาโทบี้แล้วก็ กดคุย นะ แล้วนี่ครับก็จะมี Requiem Arrow อยู่นะครับ ต้องใช้ตังค์ 1,500,000 นะครับผมแล้วก็ มารีวิว อะไรนะครับ ผมก็อัพหมดทุกอย่างแล้ว นะ ไม่เหลืออะไรให้อัพแล้วนะครับ QE ก็เป็นการ ต่อยปกติไม่ได้ต่อยสิจิ้มนะจิ้มปกติ R ก็ Heavy Punch นะกด Punch ก็เป็นการต่อยนะครับ G ก็บล็อกนะ
จะไปทำใบขับขี่เลยอ่ะ
นานี้ กด J ไม่มี Y ไม่มี Z
ค่ะ
Paralyze นะครับ
เอา
กด T จึ๊บเป็นการดึงศัตรูนะครับ กด T เป็นการดึงศัตรูนะ ดึงศัตรูเข้ามาในวง นะครับผมนะ กด X เพื่อเป็นร่าง Stand นะครับผม
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะแถวอินธรรมระสุทธิสารนี่แหละ
กด X อีกทีเพื่อกลับร่างเดิม
แถวสตูเรานี่แหละนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าผู้ปกครองเขา
นะครับผม กด H คือได้การสร้างร่างโคลนออกมานะครับ
รถชนกันมาสี่ชีวิตนี้
อ๋อ
คุ้มกัน
ใช่ค่ะ แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็
สร้างร่างเงานะครับ ไม่ใช่ร่างโคลนนะ
เลยเด็กนะคะ
ไปต่อยคนอื่นก็ค่อนข้างแรงเนี่ย กด P ก็โพสปกตินะครับผมนะ F Requiem Slash นะครับเป็นการต่อยแรงๆเลย โอ้โห ช่างมันเถอะ โอเค ก็ Silver Chariot Requiem Demon นะครับผมนะก็ ค่อนข้างโหดเลยนะครับผมนะนั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ